คำแนะนำและวิธีการใช้งาน Money Box สำหรับร้านค้า ขั้นตอนแรกเมื่อได้รับเครื่องให้ทำการตรวจสอบตัวเครื่องให้เรียบร้อย ตรวจสอบเครื่องว่าตรงกับชื่อร้านค้าของคุณหรือไม่ หลังจากนั้นให้กดยืนยันรับเครื่องบนแอป TrueMoney โดยเข้าไปที่เมนูร้านค้า TrueMoney กดเพิ่มยอดขาย เลือกเมนู Money Box และกดยืนยันรับเครื่อง จากนั้นเปิดเครื่องเพื่อเริ่มต้นใช้งาน วิธีการใช้งานตัวเครื่อง การเปิดปิดตัวเครื่อง ให้กดปุ่ม Power ค้างไว้จนเครื่องพูดข้อความต้อนรับ รอจนไฟแสดงสถานะที่ด้านหลังตัวเครื่องเป็นสีเขียว จึงสามารถเริ่มใช้งานได้ เมื่อต้องการปิดเครื่องให้กดปุ่ม Power ค้างไว้ประมาณ 5 วินาที จนมีเสียงพูดและไฟแสดงสถานะดับลง การเพิ่มลดระดับเสียง เมื่อเครื่องอยู่ในสถานะพร้อมใช้งาน ไฟแสดงสถานะเป็นสีเขียว สามารถกดปรับลดระดับเสียงที่ด้านข้างของตัวเครื่อง โดยปรับเพิ่มลดได้ 4 ระดับ การเล่นซ้ำรายการล่าสุด ให้กดที่ปุ่มฟังก์ชัน 1 ครั้ง เพื่อฟังซ้ำรายการล่าสุดที่รับชำระ การตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ต และระดับของแบตเตอรี่ในตัวเครื่อง กดปุ่ม Power 1 ครั้ง เพื่อบอกระดับแบตเตอรี่และสัญญาณเครือข่าย การชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำ สามารถนำหัวชาร์จและสายชาร์จในชุดอุปกรณ์ เสียบผ่านช่องเสียบชาร์จทางด้านหลังของตัวเครื่อง โดยการเสียบชาร์จ 1 ครั้ง จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง และสามารถใช้งานได้ประมาณ 1-2 วัน ข้อควรระวัง อุปกรณ์ที่จัดส่งได้บรรจุซิมการ์ดไว้ในตัวเครื่องแล้ว โดยเป็นซิมการ์ดที่ใช้ได้กับเครื่อง Money Box เท่านั้น ไม่สามารถถอดหรือนำไปใช้กับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ วิธีการตรวจสอบรายการรับชำระบนแอป TrueMoney การตรวจดูรายการรับชำระแต่ละรายการ เข้าแอป TrueMoney แล้วกดไปที่ดูทั้งหมด เลื่อนลงมาที่บริการสำหรับร้านค้าและธุรกิจ แล้วกดเข้าไปที่ร้านค้า TrueMoney สามารถดูรายการรับชำระแต่ละรายการได้ที่หน้าหลัก หรือหากต้องการดูรายงานยอดขายเพิ่มเติม ให้กดที่ดูทั้งหมด สามารถเลือกดูรายงานยอดขายได้ตามต้องการ ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน วิธีตรวจสอบการโอนเงินยอดขายเข้าบัญชี TrueMoney ของร้านค้า หากต้องการดูยอดเงินโอนเข้าบัญชี ให้กดเข้าสู่หน้าจัดการร้าน แล้วกดไปที่ดูรายงานการโอนเงินเข้าบัญชี เข้าสู่หน้าแสดงรายงานการโอนเงินเข้าบัญชีร้านค้า โดยเงินรับชำระในแต่ละวันจะถูกรวบยอดและโอนเป็นยอดเดียวในวันถัดไป หากคุณพบปัญหาในการใช้งาน สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ call center 1240 กด 5